สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพ่อคาพาเลาะเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชม ไปขอโชคขอลาภ ต้นโพไทรใหญ่ครับ ซึ่งเป็นต้นโพที่ให้ หมากให้ผลมาแต่ใดเนาะครับเนาะ ไปครับท่านผู้ชมครับ เมื่อไปฮอดต้นโพใหญ่สิทำกัน อุ้ย อุ้ย ทางเส้นนี้ทุกคน คือบ่เป็นจังซี่วะ ตอนมาวังวันคือจัง คือบ่หกปานนี้ บัดตอนมาตอนกลางคืนคือหกวะ หน้าประตูเข้าไปขอต้นโพขอหกอุ้ยอุ้ย เสียงหยังวะ มาคนเดียวครับผม ทีมงานบ่มีครับ ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เฮ้ย อิหยังวะ อุ้ยขนคิงลุกแล้วเด้อบาดนี่เด้อ นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ครับนี่ แต่ว่าบ่แม่นต้นโพ เอ๊ะนี่ทางเขาว่างวันก็มาเบิ่งอยู่นี่แหละครับพี่น้อง คือบ่เห็นเป็นจังซี่วะ โอ้ย มันสอดไปไสหน่อยนี่เนาะ ว้าย ท่านผู้ชมครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเนาะ แห่งมาผู้เดียวเลย ครับเอ้ย ไปท่านผู้ชมครับ ใจสู้ เฮ้ย นี่ไสวะ เสียงไงอยู่ด้านไหนวะ ไปครับท่านผู้ชมครับใจสู้เสียอย่างนะฮะ เอาใจซอยใจเชียร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับผมเอาใจเชียร์เอาใจเชียร์ใจซอยครับโอ้ดงบางอย่างหกโอ้ย โอ้ยเสียงไผไอวะ แม่นบ่น้อบาดเนาะท่านผู้ชมครับ เป็นทางโซวออยู่หรอครับไป อันนี้ก็สู้แล้วครับโอ้ขนหัวเอ้ยอย่าลุกเด้อขนหัวเด้อ โอ้ครับต้นโพไทรใหญ่อยู่สิหลงทางล่ะพี่น้อง เอ๊ะบ่แม่นทางนี่นี่วะเฮาหลงทางตัวนี้ ไอ้ศาลศาลก็บ่เห็น เสียงสังกะสีอยู่ไสวะมันเสียงหยัง เสียงผู้ใดย่างสังกะสี ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ว้ายถอยก่อนครับท่านผู้ชมครับถอยก่อนครับถอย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 ตั้งหลักก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ หาวิธีทาง หาวิธีเขาด้านไม้ก่อนครับผม หาวิธีเขาด้านไม้ก่อนครับผม เมื่อไปถึงแล้ว ก็ สิพา ถอยถอยก่อนครับถอยถอยก่อนโอ้โอ้ ไป แม่งเกือบกระลุดทิน โอ้ย โอ้มีทางที่พี่ครับท่านผู้ชมหลงทางครับปั๊บปั๊บปั๊บท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฮอดก็จะขอโชคทันทีครับเฝ้าขอเฝ้าเร็วนะครับผมไปครับผม เจอทางเข้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปครับ เจอทางเข้าแล้ว ต้นโพไซใหญ่นะครับผม วิว่าลูกคนชิงลุก ท่านผู้ชมครับ ต้นไทรใหญ่เจอแล้วครับผมเจอทางเข้าแล้วผู้ขา ไปแล้วครับผมคนเดียว เทียมรีบนะครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนพี่น้อง โอ้ เจอแล้วครับผมเจอแล้วเจอแล้วนั่นครับต้นโพไทรใหญ่นะครับบังหันหลงทางพี่น้อง ออกมาถนนตั้งหลักไม่ เข้าช่วงไม่ครับ เจอแล้วครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับ ไปหอดขอทันทีเลยครับผม ไปเจอขอทันทีเลยครับผม ไปครับผมไปครับผมผูกจากทางแล้ว เจอทางแล้วครับผมเจอทางแล้ว เจอทางแล้วเจอทางแล้วครับผม ครับเจอทางเราครับเราจะทำพิธีขอโชคเลยเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชมครับพ่อจะมาหอดแล้วทันทีครับว่างหันสับสนในจังน้อยครับท่านผู้ชมหลงทางเขาครับ เพราะว่ามันเป็นดงเป็นบาครับ มาตอนกลางวันกับตอนกลางคืนมันละบ่คือกันครับผม เอามื้อนี้บ่มีดอกดอกไม้ก็ได้มีธูปอยู่ดอกครับ เพราะว่าคนเดียวไปใช้ไม้ใช้กระไต้จองบ่ถวนเนาะครับเนาะ เอาคนเดียวกับคนเดียวครับผมมื้อนี้ ขอโชคขอลาภหกแปด สอง เอา ท่านผู้ชมครับจังได้แก่ใจสู่เด้อมานี่เด้อ คนเดียวตลอดครับเพราะว่าทีมงานบ่มีหรอกครับผมทีมงานบ่มีครับบ่หันก็ได้ ทีมงานอยู่ผู้หนึ่ง อ่าไปมือเดียวอาจารย์ลุก็ได้ มือรุ่นมากก็บ่ไปครับผมเอา มือนี้จังใดกะมือสิบนิ้วต่างธูปเทียนทองเด้อผู้ขาต่างมาลาธูปเทียนถวายไต ขอให้อีปูอีญาอีตาอีถวดไทย ยกกระท้ายให้กระโทษขอให้ได้โชคได้ลาภสมดำดังมโน ตั้งใจมาแล้วเด้อเจ้า มาถึงคุณโนผู้เป็นใหญ่ ต้นโพไซอันใหญ่กว้างใบหนารวมห่มเย็น เป็นที่อาศัยได้ กันหนาวและกันร้อน คงใส่ความลมลื่นกับผมแท้ดอกได้แน่นอนอีพ่อคาพาเลาะคือเก่าคือหลังครับ ท่านผู้ชมครับ เออมาย่ำได้มาย่ำใดอีปูอีหยาก็บ่เคยปล่อยถิ่นปล่อยป่าดอกครับ แต่ว่าโดนๆนั่นแหละเว่าไม่คือไม่ครับโดนแล้ว เออ ตอนนั้นก็ เลขออก เออตอนนั้นอัน รัฐบาลเพิ่งก็ขอดหาหนึ่งเนาะครับเนาะหาหนึ่งนี่แหละ ก็ตรงครับแต่ว่าเว่าไม่คือไม่โดนแล้วครับสองสามสี่ห้าเดือนเลยล่ะ จะโดนแล้วครับจำไม่ได้ครับ ปัจจุบันก็เลยงอกับคุณมาโค้งสุดท้าย กลางกลางเมืองเนี่ยนาะครับเนาะเอาท่านผู้ชมเด้อ เมื่อนี้ก็ต้องทำการคารวะ ก่อนนะครับตั้งนะโมทำจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตหังพุทโธนะโมพุทธายะปะตปีกงกาปะภูมิเทวาขอขมามีอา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 อัง สาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวดาข้าละวะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองคารวะถึงเจ้าดินเจ้าหญ้าเจ้าปูเจ้าหญ้า เจ้าตายเจ้าทวดงวดสีมาเนี่ยครับของวันที่สิบหกเดือนเมษายนพศหกสิบเจ็ดครับผม ที่พอข้าพระเราะคือเก่าคือหลังครับทีมงานบ่มีหมู่บ่มีพวกครับเป็นบางบางมือบางเวลา บางเทียก็ได้หมู่ได้พวกครับบางเทียก็บ่ได้ครับผมอ่าเอาหัวเดียวกับเทียมเดียวคือเก่าคือหลังมือนี่ ก็ถือมาขอโชคขอลาภคือเก่าครับท่านผู้อ่าอ่าขอโชคคือเก่าครับเจ้าปู่อย่างยาเจ้าตายเจ้าทวดงวดสิมาเนี่ยครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้กับท่านผู้ชมครับ โปรดพิจารณาในการรับชมพร้อมเนาะครับเนาะเอานี่คือนี่ท่านผู้ชมครับ นี่คือถังขอโชคขอลาภนะครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปปรุงไว้เอาก่อนเด้อเด้อ เอาไปปรุงไว้ไว้ที่อธิษฐานอะไรจังสิล่วงเอาลูกปิงปองออกมาครับผมไปท่านผู้ชมครับ ป้าขอโชครวมกันเลยท่านผู้ชมครับ เออไว้บางหันก้าวถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ แล้วก็เจ้าดินเจ้าหญ้าเจ้าปู่เจ้าย่าเทวบุตรเทวดานะมามีหังแต่โดยความนอบน้อมอุ้ย ยังวะ นี่ เอ๊ะลูกเขาหูเขาเท่าไหร่เนี่ย มาผู้เดียวเนี่ยครับ ปู่เอ้ย จังไรกะ ยกกระต่ายให้กระโทษด้วยครับดวงเกิน ไปประการไหนก็ได้ ครับผมเอาผมขยุบ่โดนหรอกครับบัดนี้ แบบนี้ผมก็เฝ้ากลับเพื่อกันครับผม สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเด้อปู่เอ้ยตั้งนะโมสามจบแล้วผู้ขาสิล่วง ลงไปเอาธูปฉลาก ในนี้ครับ เพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับเอาปูผมจะจกหรอครับ ปูลงไปแล้วครับผมเอาปูเอ้ยจังไรกัน ยกถือตัวดีตัวงามเลยครับเด้อ เพื่อเป็นหมากเป็นหน่วยครับเป็นหมากเป็นผล เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับ อ้อยแม่นยำนะปูเด้อ เอานี่ครับได้ พลาดได้ครับเด้อ คอยได้เป็นยังบุญยังคุณเออเป็นยังบุญยังคุณนะผู้ขา เด้อปูเด้อ เอาลูกเต้ามาถึงผ้าใบบุญครับ ให้ได้ตัวงามๆงามๆนะครับเด้อ ให้ได้แม่นให้ได้ใช้นะครับเด้อฟันปังยิ่งครับผมดูสิได้น้อตัวมันก็ได้ ให้ลงมาเลยครับบ่ข้างมือเลยเว้ย เออโอ้ข้างมือออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สื่อสารจากปูครับผม สื่อสารจากปู่ตาพาทวดต้นโพสีใหญ่ที่มีเทพรักษาถึงห้า หกองค์นะครับนี่คือธูปที่จะจุดต่อไปนะครับเอาโปรดพิจารณาในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเอา จุดธูปเรียบร้อยแล้ว ไฟอ่าจุดธูปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมธูปท่านที่เนาะครับเนาะเอาท่านผู้ชมครับ จุดธูปเรียบร้อยแล้วก็คือ อ่าท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมทันทีเนาะครับเนาะผมเนาะ ครับผม เอาเอาง่ายๆครับมือนี้มาคนเดียวครับ เอาเอาคนเดียว มาคนเดียว ความบาดเสียวความตื่นเต้นมันก็สูงครับเดี๋ยว ผมจุดไปท่านผู้ชมบัตร ธูปเสี่ยงโชคไม่หมดแล้วครับผมไปท่านผู้ชม ไปลุ้นโชคด้วยกันนะครับพอตั้งแต่ใหม่จบเท่าไหร่ครับหันข้างปิงลิงเสียเลย อ่าธูปก็ได้ ธูปหันข้างเลยครับ นี่เอา ท่านผู้ชมครับโปรดพิจารณาในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนี่ครับธูปครับ เลขธูปเสี่ยงโชคเพื่อเป็นแนวทางโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ ท่านผู้ชมครับเอาเบิ่งซอยกันเด้อนี่เด้อรุ่นซอยกันครับผมเอาบัดที่นี้ที่พาไปเยี่ยมเบิ่งหม่องท่าแป้งหม่องอบน้ำหอมหม่องท่าน้ำหอมให้ปู่ให้ย่าเนาะครับเนาะเอาไปไปเยี่ยมชมน้ำกันครับท่านผู้ชม ว่ามันจะเป็นตัวไหนเอ่ยแนวทาง ที่เราจะได้วันนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ยนะครับไปเยี่ยมชมกันครับผม ไปเลยปูเด้อเป็นยังไงน้องวันนี้ถ้าแป้งแต่งตัวให้เดี๋ยวอีปูอียาอีตาอีถวด งวดสีมาเนี่ยครับผู้ขาเพื่อเป็นแนวทาง ของรัฐบาลเท่านั้นโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ ครับมาเบิ่งซอยกันครับ นี่คือหม่อง ที่อ่ะโอ้ มีห้อยเขียนอยู่ ท่านผู้ชมครับ น้อยเขียนอยู่ แต่ว่าเขียนเป็นเลขอย่างน้อบาทเนาะ <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมไปโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผม เป็นเลขอย่างน้อไม่ห้อยเขียนอยู่ครับ ผม แต่ว่าจะเป็นอะไรเอาโปรดพิจารณาเอาด้วยกันนะครับ ผม อ่าโปรดพิจารณาญาการโปรดพิจารณาญาในการรับชมนะครับ ผมเอานี่คือต้นโพผู้ให้โชค ให้ราบแก่พวกเราไม่เคย ให้กับมือเปล่าสักทีนะครับเอาวันนี้ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ในเด้อผู้ขาเด้อสวัสดีครับผม